มุทิตาจิตในวันคล้ายวันเกิดของท่านบาบาด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการจุดเทียนชัยนะครับ เบิกฤกษ์เบิกชัยนะครับ ในวันแสดงมุทิตาจิตของท่านบาบาโกเฮใน วันคล้ายวันเกิดของท่าน นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับทุกท่านจะต้องร่วมกันเป็นสักขีพยานเป็นกรรมการในการตัดสินให้กับผู้ที่เข้าประกวดนะครับสำหรับการประกวดการ ครับได้มาเป็นประธานในงานวันนี้ด้วยนะครับ ขอกราบสวัสดีกราบเรียนเชิญนะครับ กราบเรียนท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดา แสดงมุทิตาจิต ท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดา ในวันคล้ายวันเกิด วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 อายุครบ 61 ปี ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมา ท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดาทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการสรรสร้างเทวาลัยศิวะมหาเทพจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ ให้เป็นเทวสถานในการประกอบพิธีกรรม เป็นเทวสถาน ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดขอนแก่นครับและณโอกาสนี้ นะครับได้รับเกียรติจากท่านดร.สมยงแก้วสุพรรณ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวอวยพรมุทิตาจิต
กราบเรียนท่านบาบา โกเฮงที่เคารพอย่างสูง ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานมุทิตาจิต บาบาโกเฮงเนื่องในโอกาสที่ท่าน มีอายุครบ 60 ปี สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น และภาคีเครือข่ายสภาวัฒนธรรมทั้ง 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่น ตลอดทั้งคณะศิลปินที่อยู่ในเครือข่ายสภาวัฒนธรรม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และได้ทราบข่าวล่วงหน้าว่า วันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาและผู้เคารพนับถือของบาบาโกเฮงนี่จะจัดมุทิตาจิตให้ สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญ ที่ต้องมาร่วม งานวันนี้ให้ได้ ทุกคนเคารพนับถือ ให้มีจิตใจดีงาม ให้มีจิตใจเสียสละ ต่อเพื่อนมนุษย์ในโลก ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีความสุข ผู้ที่ จะมีบารมีบุญวาสนา นำพาเป็นผู้นำในด้านจิตวิญญาณของพี่น้องเรานะครับ ให้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คนเคารพนับถือ โดยใช้ทุนเท่าไหร่ไม่ทราบ อันนี้เป็นสิ่งที่ หายาก และเป็นบุญของพวกเราที่เกิดมาแล้วก็ได้เห็น บารมีของบาบา ได้สร้างคุณูปการต่อส่วนรวมต่อประเทศชาติและต่อประชาชน ให้อยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขและสันติสุข เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีของท่านบาบาโกเฮง ผมประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอทั้ง 26 อำเภอ ในจังหวัดขอนแก่นของเรา และภาคีเครือข่าย ขออำนวยอวยพร เนื่องใน วันครบรอบ 60 ปีของท่านบาบา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก บารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดทั้ง พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอจงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านบาบาโกเฮง จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่พึ่งพาของพี่น้องประชาชนในการสร้างสังคมให้เกิดสันติสุขรุ่งเรือง และก็มีความสุขตลอดไป ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่านดร.
ทุกท่านเป็นหยกดำที่หายากมากแกะสลักเป็นพระพิฆเนศซึ่งมันมีคุณค่าติดหน้ารถได้เอาเป็นของที่ระลึกได้มันคุณค่าอย่างอเนกอนันต์หาที่เปรียบไม่ได้แต่เขาให้เราเขาบอกว่าบาบาเขาไม่รู้จะให้อะไรเขาสั่งคนงานแกะสลัก handmade ทำด้วยมือแกะสลักด้วยมือและน้อมถวายในวันนี้ในวันเกิดนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณ และวันนี้นะขอขอบพระคุณเจ้าภาพที่ได้ร่วมกันในการไถ่ชีวิตโค เพื่อให้เรา มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านจิตวิญญาณและด้านกาย การครั้งนั้น องค์พญานนทิ ได้ขึ้นไปยังเขาไกรลาสได้กราบบังคมทูลต่อองค์มหาสัตดาองค์พระควันเจ้าองค์พระผู้เป็นใหญ่แห่งจักรวาล องค์พญานนทิได้กล่าวว่าข้าแต่องค์พระควันศิวะเจ้า เรา และบริวารทั้งหลายลูกและบริวารทั้งหลายไม่เคยฆ่าไม่เคยกินเนื้อ กินแต่หญ้าและอุทิศทุกอย่างให้กับมวลมนุษยชาติเหตุไฉนมนุษย์ถึงฆ่าเรามนุษย์ถึงเอาชีวิตของพวกข้าพระบาท องค์ศิวะได้สดับในคำร้องขอนั้น องค์ศิวะนิ่งเลยพระองค์บอกว่านับจากนี้ไป ใครที่ศรัทธาและบูชาในตัวเรา ขอให้งดรับโภชนาการแด่เนื้อโค นับจากนั้นเถิดนี่คือกรรมกล่าวขององค์พระควัน และพวกเราทั้งหลายได้เป็นหน่อเนื้อแห่งพระควันแห่งพระผู้เป็นใหญ่แห่งจักรวาล วันนี้เราขอ แผ่บารมีเราขอไถ่ชีวิตแก่พวกเขาทั้งหลายขอให้รอดพ้นเงื้อมมือแห่งการฆ่า วันนี้พวกท่านได้มีโอกาสอย่างมากมายที่จะได้ต่อชีวิต โคเหล่านั้นให้รอดพ้นและวันนี้พญาโคนนทิได้มารอตั้งแต่ช่วงประมาณตอนบ่ายแล้วมารอที่จะเห็นพวกเราได้ร่วมกันไถ่ถอนชีวิตพวกเขา วันนี้ พญาโคทั้งหลาย จะได้หลั่งน้ำตา ให้กับพวกเราที่ได้ให้ชีวิตพวกเขา วันนี้พวกเราจะได้บำเพ็ญบารมีที่ยิ่งใหญ่ วันนี้พวกเราได้ต่ออายุแก่สรรพสัตว์แล้ววันนี้ขอให้ท่านที่ได้ต่อชีวิตนั้น ให้สะท้อนย้อนกลับมาถึงสุขภาพของพวกท่าน ให้มีอายุที่ยืนยาวตราบนานเท่านานและขอพรอันประเสริฐสูงสุดจากองค์พระศิวะภควันเจ้าได้โปรดอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายให้ฮาริโอมทั้งหลายที่ได้รับเกียรติที่ได้มาร่วมสังสรรค์ราตรีสโมสรในค่ำคืนนี้ให้พบกับความสุขอันเป็นนิจนิรันดร์นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เถิดพระเจ้าค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดาผู้ก่อตั้งเทวาลัยศิวะมหาเทพจังหวัดขอนแก่นครับ ลำดับต่อจากนี้ ท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดานะครับจะได้จุดเทียนชัยเบิกฤกษ์สวามิจีศิวนันดานะครับได้ จุดเทียนชัยเบิกฤกษ์เบิกชัยนะครับ ก็จะได้จุดธูปและในวันนี้นะครับก็จะมี วัตถุมงคลอันล้ำค่าที่ท่านบาบาโกเฮได้รังสรรค์ขึ้นมา นั่นก็คือองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีและองค์ มหาอนันตนาคา กษัตริย์แห่งเมืองบาดาลได้ให้ทุกๆท่านนะครับได้ไปบูชานะครับ หลังจากที่ได้จุดเทียนชัยแล้วท่านบาบาก็จะได้ จุดธูปเพื่อที่จะอัญเชิญพระเวทมนตราเป็นลำดับต่อไปครับ หลังจากที่ท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดานะครับจำนวน 61 ครั้ง การแสดงบายสีของวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับส่งเพลงนะครับที่ฝ่ายเทคนิคซาวด์ด้วยนะครับ พระศิวะ องค์สังกรจงบันดาล 17 พฤศจิการาตรีมาศ ขออำนาจมหาเทพทั่วไพศาล สวามิจีศิวนันดาเป็นประธาน ดลบันดาลพิบาลดล สุขเปรมปรี ราตรีนี้มุทิตาจิตนิมิตหมาย บาบาโกเฮให้สุขสบาย เกษมศรี เป็นผู้นำ ผู้สรรสร้างด้วยบารมี ทุกทิวาทุกราตรีนิจนิรันดร์ บุญแห่เบื้องฟ้าบนยุคนบาท บุญอำนาจอเนกฤทธิ์พิสิทธิ์ศรี บุญจากฟ้า จรดดินทั่วธานี สวามิจีศิวนันดาประทานพร เชิญท่านบาบาตีละครัง จำนวน 61 ครั้งตามอายุของท่านครับ ใช่ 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 ดังๆครับพร้อมกันครับใช่ ใช่ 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 เฮง ดัง ปัง รวยเฮง ดัง ปัง รวย เฮง ดัง ปัง รวย กราบขอบพระคุณท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดาครับองค์พระศิ จุดพลุชุดที่2
สายแนน หากทอสายสัมพันธ์ มาเถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ย มาแล้วมาสู่คิงกลม เฮ เจ้าหอมลอยลมพัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ร้อนแรงเจ้าอยากลา อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชัยยา มาของภาพ ให้มาเฮือนเฮา เมื่ออย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเอา ขวัญเจ้า จะตรม